ของอยู่คุยกับแม่ก่อน
อืม อ่ะสวัสดีไงเมื่อกี้ไง
ว่าไงคะ
อ๋อพ่อตุ้มขายของ
เห็นแต่หัวไม่อยู่อะลูก
อ่ะอ่ะให้ให้เห็นหัวหน่อยเห็นเห็นหน้าเห็นหน้า
ประตู
อ่า อ่ะอ่ะอ่ะคุยกับแม่หน่อยคุยกับแม่หน่อย
คุยกับแม่ก่อน ว่าไงคะ
ไม่ต้อง
พ่อขายของเอาฟังอยู่ค่ะ
ดูหน้าดิแก้มมาไปใกล้ๆแล้ว
พ่อตุ้มไม่ว่างอ่ะพ่อตุ้มไม่ว่างพ่อตุ้มขายของ อ่ะคุยกับแม่ก่อนเมื่อวานไปเที่ยวไหนเล่าให้แม่ฟังซิมีน้ำทะเลด้วยใช่ไหมเยอะไหม
ไปไหนมา ไปไหนมาคะเมื่อวานตักทรายเปล่า
แต่ว่าน้ำ
ว่ายน้ำเหรอคะ
คุยคุย
หัวยาง
เราได้ตักทรายไหมลูก
หัวยาง
ห่วงยางห่วงยาง
อย่า ชอบไหมคะ
เออ
ชอบไหม
พูดเพราะ ๆ ค่ะ
เอาไปอีกไหมลูก
เรียกว่า
<laughs> อ่าเดี๋ยวคุยกับพ่อ
ไปไหนมาอ่ะสวัสดียังคะ
เข็ ม
สวัสดีค่ะ
เขียนดูนี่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 
อืม บอกไม่เอา
นี่
ไม่สวย อ่ะคุยกับพ่อซิเมื่อวานไปไหนมาคะ
นี่
อืมยิ้ม
เมื่อวานใครหนีพ่อไปทะเล
เอาคุยสิคะ
ใครหนีพ่อไปทะเล
อ่ะอ่ะไม่ต้องทำท้องพ่อก็ไม่เห็นหรอก
อ้าวทำไมทำพุงงั้นน่ะ
<laughs> อ่ะคุยกับพ่อก็สิไปไหนมา
ทำไมทำพุงงั้นน่ะ
ไม่ต้องทำหรอกอืมเอาเอากำลังกายเหรอสิเอา เอาคุยกับพ่อสิเอาดิพ่อเดี๋ยวพ่อเขาทำงานแล้วนะ เอาคุยคุยหน่อยค่ะ
ใครหนีพ่อไปเที่ยวทะเลเมื่อวาน
เร็ว นะ
ไปว่ายน้ำไม่ชวนเลยแอะแอะแอะทำพุง
พุงทำพุงทำพุงอ่ะ
เดี๋ยวเหอะพุงยุบยุบ เข็มทิศดูนี่เข็มทิศ
ผมคิดดูนะ
เข็มทิศ
อืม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  อืมโอ้ย โจเอาคุยกับพ่อเร็วเข้าไม่ต้องเขินหรอกพ่อเรา แน่ อ่ะอ่ะอ่ะ เอ๊ะจิกอัพจิกอัพอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวงับเลยเดี๋ยวงับเลยเอาคางมาดิ จับคางหน่อย จับคางหน่อย
อัน
อืม
ไม่
เป็น
อ่าอ่า
เข็มทิศ เข็มทิศหม่ำข้าวอะไรครับ
เพราะ
เนาะ
เข็มทิศหม่ำหรือยังลูกตอนเช้าเนี้ย
มาคุดมาคุด
ทานมังคุดค่ะ
อ๋อเข็มเข็มมัวโต
มันคุดด้วย
อ่า
เข็มมัวโตออกมา
อร่อยไหมลูก
อร่อยเปล่าคะ
แล้วมาหน่อย
ไม่อร่อย
อร่อยไหมลูก เอ้าทำไมอ่ะ
วัน
ฮะ
ทำไมไม่อร่อยลูก
มันเปรี้ยวเหรอ
อร่อยสิเปรี้ยวเหรอลูก เปรี้ยวไหม
เปียก
เอาคุยเร็วๆสิเมื่อวานไปเที่ยวไหน ไหนบอกพ่อสิ
เมื่อวานว่ายน้ำไหม
ไม่ค่อยว่ายเลยกลัวน้ำแรงเนื้อสนุกออก
เมื่อวานนั่ง เมื่อวานนั่งเรือนั่งห่วงยางตำรวจเปล่า
เปล่า
นั่งห่วงยางหรือเปล่าเมื่อวาน
ไอ้
ใช่ใช่
อะ
ใช่
คลื่นแรงไหม
ขึ้นแรง
ขึ้นแรงอืม
คลื่นแรงไหม
เอาเล่าให้พ่อเขาฟังสิคะสนุกเมื่อวานอะคลื่นมันสนุกดี
เค็มไหมลูก
เต้
เค็มไหม
เค็ม